Backwater โทเทมเราน่าจะอยู่นานอยู่นะ ด่านนี้หาค่อนข้างยากเลย ก่อนอื่นก็รีบไปวางตรงโทเทมเลย แต่ก็ยังดีที่ยังมีอะไรอิงอยู่นะ <laughs> ติดจนได้ เอาวิ่งมาหา มีคนไหม อุ้มเลย ทำอะไรนะ ส่งไม้ฟรีไหม ทำมา เฮ้ย รีบจังอะเฮีย หมด <laughs> โทเทมหมด เดี๋ยวรอก่อน เดเบิลวิ่งมานี่ไง ขอใช้ดีๆหน่อยก็ไม่ได้โทเทมเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บแถบตรงนี้ก่อน ผมนี้ยังไงก็ต้องมีคนวิ่งผ่าน หัวกวางก็ มีมาทำไมอะตอนเนี้ย แต่ก็ยังดีอะที่ลูกเกมเป็นของเราได้อยู่ ไม่ได้แย่มาก ถึงแม้ว่าเราจะไม่มี perk เลยตอนนี้ โทษที่มันไปเร็วเกินตานี้โหเซอร์รีบถอนกันจัดเลยอะ ยังอยู่เหรอวางไว้ก่อน อุ้ยฝืนจัดเลย จะฝืนอะไรขนาดนั้นน่ะ ดึงนิดรีบจัดเลยนะ เนี่ยทางขึ้นตรงเนี้ย มีคนผ่านแน่ เอา แถบธรรมชาติอันเนี้ย เอาวิ่งมาตรงนี้ก็มาเลยดิ เดี๋ยวต้องตัดคนออกนะ ครับเลย <laughs> จะได้อะนะ <laughs> อันนี้เก็บไว้เผื่อมีคนเดินผ่าน ตรงนี้ควรวางสักอันหนึ่งไง balance ปะรอแบบเนี้ย วางสักอันหนึ่งไง เนี่ยจะมีคนมาปั่นอีก เห็นขึ้นคนอยู่ไหน ห้างบอกแล้วต้องมีคนมาเหยียบเอ้ยอ๋อตรงนี้เหรอ ขอหวดก่อน เอาวิ่งมาให้เห็นอีก เดี๋ยวตีปล่อยไปก่อนเนี่ย แล้วมีคนโดดมาเหยียบจริงไง มาตรงนี้ด่วน โยนขึ้นไปเลย ตัดไปแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวเอาเฟิงหมินสุดเลยแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีไม้ละ เหยียบมา ทำไมดึงจะแคปไปได้นะเมื่อกี้ โยนขึ้นไป เดี๋ยวสองคนแถมเจ็บด้วย กับเครื่องอีกสองเครื่อง อาจจะตรงนับเป็นหนึ่งเครื่องเลยดีกว่า เอ้าเคสตายแล้วเหรอ ใครเป็นตั้งถอนโทเทมตอนต้นเกมนะอยากรู้จริงๆเนี่ย โอ้โหเซตบูน ก็ไม่แปลกใจหรอกที่โทเทมจะหายเร็วขนาดนั้นเนี่ย โอเคด่านฮอว์กิน หวังว่าจะได้เล่นดีๆนะเซตโทเทมรอบนี้ ไม่เอาเหมือนเมื่อกี้นะ เริ่มเกมมาโทเทมหายหมดเลย โทเทมเกิดค่อนข้างใกล้เรานะ ด่านนี้มันเซต ดักง่ายเลย คือเนี่ยเซอร์ก็ถอนยากแน่ มันอยู่ตามซอกจะเว้นอันนี้ อะไรมันตุ้มตามตุ้มตามตรงนู้นนะ เดี๋ยวรีบวางให้หมดแล้วก็รีบไป เช็คเครื่อง ตรงนั้นใช่ไหม ตุ้มตามตุ้มตามอยู่นั่นแหละ เอาไงคุณหมอ เด็ดตักไว้เลย มาเล่นตรงนี้เหรอ พับมา เอ้ยไม่พับด้วย โหเสร็จไปก่อนของเครื่อง แถบโทเทมยังอยู่ดี เดี๋ยวมาเก็บแถบด้านบนด้วยกัน คนโดดลงมาแล้ว เครื่องตรงนี้มัน <laughs> เอ๊ะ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  มุมสักมุมหนึ่ง โหหน้าต่างเข้าได้อีก เอ้ยเหมือนมีมุมอยู่ เสียเวลากับโทเทมเมื่อกี้ พูดไม่รู้เรื่องอะ เสียเวลากับโทเทมเมื่อกี้เยอะไปหน่อยฮะ ทำอะไรนะ <laughs> ก็ยังอุตส่าห์จะมาเจอกันอีกไง เฮ้ย <laughs> เห็นนะเมื่อกี้ ทาง ตักมุมไว้หน่อยแล้วกัน ตักไว้ขำๆไม่ได้อะไรมาก ตรงนี้มีคนนะ ไปไหนละ ออกมานี่ เฮ้ยปล่อยเขาลงไปช่วยกันเลย จะได้สแตทกินความหวังมา เอาเหยียบแท็บตัวเองมีตรงนี้ด้วยอ่ะ แล้วก็ ตรงไป <laughs> ใครติดเนี่ย เจนเนี่ย เอาแย่งกระโดด <laughs> มีแทงหลังไหม เอ๊ะเหมือนเห็นอะไรแป๊บๆไหม หรือว่าคิดไปเอง เริ่มไม่ดีอะ โอกาสแพ้สูงมากเลยนะตอนนี้เหลือเครื่องเดียวแล้วเนี่ย ฆ่าได้คนสองคนนี่ก็ถือว่าหรูมากเลย ครับมา เจอใครอะเจอกันอีกแล้ว โดดกันเลยหน้าต่างเนี่ย มันพับแบบนั้นได้ที่ไหนอะไม้อันเนี้ย เจอรอยเท้า ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เลยนะ พับอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เอาเจอรอยเท้า เดี๋ยวมาเอาแท็บตรงนี้ก่อน คนนี้น่าจะออกไปเลยนะ ใช่ เอามีแท็บตรงนี้ด้วย โอ้เข็มแดง2คน โกดังไง รอบนี้ลองเปลี่ยนรูนเป็นชะตาสามาดู น่าจะดีขึ้นนะ รูนรู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ คือในเมื่อเจอจะไม่ปล่อยเครื่องขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวดูโทเทมซิ ฝั่งนี้ เกิดขอบเลยนะ <coughs> โห มันมีมุมมาดิ ต้องใช้2แท็บป่ะเนี่ย ตรงนี้สบายเลย งั้นก็ ตรงนี้ก็ได้ น่าจะต้องมีเผลอเหยียบกันบ้าง และเครื่องก็ไปหนึ่งเครื่องอย่างรวดเร็ว โอ้โหแต่อัน เกิดไม่ดีเลย แท็บเกิดแย่มาก เกิดแบบนี้อย่าเกิดดีกว่านะ เก็บมาแต้มสักหน่อย
Yes, you're invited. Get over it.
ต้องเกิดแบบนี้สิ เอ้าแล้วอยู่ใกล้ไง เสาใกล้ก็เดินมาแขวนก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นชะตาสามานนะ ไปไหน อ้าวทำไมตัวมันว้าแบบนั้นน่ะ โทเทมไปเร็วนี่ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ แต่มันก็ช่วยไม่ได้อะนะ ในภูมินี้มีเรียนสักอันหนึ่ง เอ้า ก็ยังจะเหยียบอยู่ตรงนี้มีแท็บ มาทางนี้ ตีปิงไงนะ มีข้างหลังไหม ไม่มี เหลือ2เครื่องแล้วไม่ค่อยดีแล้วแบบนี้ ต้องเลือกจุดโซนแล้ว เอ้ยแถบธรรมชาตินี่นะ 3สแต็ก ไล่หัวแบบสบายๆอะ เสาร์นี้ช่วยกันเอาไปไหนนะ เอามีคนเหยียบแถบ รีบง้างก่อน <laughs> ไปเสานู้นเลย ขายดีจริงเสาเนี้ย รูนี้ก็วางไว้ไหนก็น่าจะไม่เสียหายนะ โอ้แตกจนได้อันนั้น อันนั้นเหมือนจะเป็นชะตาสามาน ในเมื่ออันนี้ไปแล้วก็เก็บแท็บเลยแล้วกัน เก็บแล้วก็มาวาง แถวๆไหนดิ หน้าต่างตรงนี้เซลก็ชอบมาโดดอยู่เลย ดูนี้เลย โอ้อยู่ใกล้เกิน เอาตายยากเนี่ย <laughs> ทำไปทำไมนะ โหเดินผ่านได้เหรอ แถบกลัวเก้ย ทิ้งเลย เอ้าเดินลายเดียวกันสองคนนะ บังคับฉีกไง เอ้าที่เดียวกันสองคนนะ อุ้มเลย เซเบิลน่าจะไปได้ไม่ไกลหรอก เจอโทเทมแล้วใช่ไหม งั้นก็ต้องปิดปาก <laughs> เอ้าตายแล้วเว้ย เอ้าเจอแล้ว ไม่ใช่หลุมนะคน เนี่ยไม่ยอมไปช่วยเพื่อนไง เพื่อนอยู่ตั้งแต่เฟสแรกจนตาย <laughs> โหแต่ว่ามีแลกเฟสด้วย เปิร์คทำเกมพังเลยเนี่ย